ก็เห็นมันมีหลาย Academy เนาะก็ไม่รู้ไหนดีไม่ดี ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจารย์แกดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ตอนแรกมองว่าแพงนะ แพงมากด้วยสำหรับ คนทำงานแบบนี้เนาะมันไม่ได้เงินเดือนเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีหนึ่งที่ได้เรียนรู้คือ ค่าความรู้อ่ะไม่แพง ค่าความไม่รู้อ่ะแพงกว่านี้เยอะครับ ขอบคุณครับ
คิดว่าคุณกำลังมาเป็นนักกีฬาคนหนึ่ง คุณกำลังจะเป็น world class trader จริงๆ ทุกคนก็คือเทรดเดอร์เงินล้านนั่นแหละ เทรดไปสักวันหนึ่งมันก็ต้องได้ถอนล้านหนึ่งจริงไหมครับ เกมนี้พี่จะถือเงินหนึ่งก้อน แล้วเป็นคนนั่งรอโอกาส โอกาสมาแบ่งเงินก้อนนี้ออกเป็นส่วนๆ แล้วหยิบทีละส่วนเข้าไปคว้าโอกาสนั้น
สนุกมาก จริง ๆ แล้วแบบมันเป็นเนื้อหาที่กระชับกระชับมาก
ตัวครั้งเนี้ยมาครั้งแรก รู้สึกชัดเจนมากกว่า จากเมื่อก่อนที่ทำคนเดียวไม่รู้ว่าต้องถามอะไรยังไง
เกินคาดตรงที่บอกว่าแกปูมาตั้งแต่แบบตลาดนี่คืออะไรกว่าจะนู่นนี่นั่น เอามาจับรวมไปสุดท้ายว่านี่คือเป็นท่าไม้ตายไง
ซิกแซกเนี่ยมันจะมี A B C เนาะขนาดของ B เนี่ยจะย่อไม่ถึง 61.8 ของ A
คืออาจารย์ต้องเขา provide insight เยอะมาก การเอา Elliott Wave มา apply ในเทรดสั้น เราเรียน Elliott โดยที่เรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังเรียน Elliott อยู่ เรารู้สึกว่ามัน Amazing มาก
การตัดสินใจครับ เราจะตัดสินใจอะไรเราถูกเสมอ ผลลัพธ์มันจะออกมา work หรือไม่ work เมื่อกี้ปล่อยให้ตลาดมันเป็นไป
พอมาอยู่ในกลุ่มเราสามารถปรึกษากับโค้ชได้ตัวต่อตัวโค้ชตอบทุกคน
ดูบ่อยๆให้มันจำภาพให้ได้ เราก็จะมาแม่นขึ้น
ติดปัญหาปุ๊บทีมโค้ช response ทันทีอะไรเงี้ย
ไม่มีประสบการณ์อายุก็เยอะคอมพิวเตอร์อะไรก็ไม่เป็นลองดูสักตั้งไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
เรียนในห้องถ้าไม่ทำการบ้านปุ๊บลืมกลับไปที่บ้านเมื่อวานก็ไปนั่งทำการบ้าน ตั้งใจว่ารอบนี้ฉันต้องได้แล้วนะ
แบบชอบบรรยากาศอะค่ะที่นี่เหมือนกับแบบก็ friendly ดี เรียกว่า community ดี
ใช่
ทำเถอะ ถ้าเกิดผมได้พาทำแล้วอะเนาะ พอหลังจากนี้ไม่มีใครพาทำนะจ๊ะ พี่จะจ่ายผมมาล้านหนึ่งผมก็ไม่พาทำครับ ผมจะไปเลี้ยงลูกนะครับโอเคไหม